เมื่อตำรวจได้เปิดประตูบ้านเข้าไปนะครับ พวกเขาก็แทบจะไม่เชื่อกับสายตาตัวเองเลย เพราะว่ากลิ่นเหม็นที่มันได้ส่งออกมาจากบ้านนี้เนี่ย มันคือซากแมวนับสิบสิบตัวฮะ ที่นอนกองอยู่ในนั้น ว่าแต่อะไรกันล่ะ ที่มันทำให้แมวมานอนกองอยู่ตรงนี้ได้ แล้วบ้านนี้เนี่ยมันได้เกิดอะไรขึ้น คดีไดอารี่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สะเทือนขวัญอย่างยิ่งสำหรับผู้คนที่ตีตราว่าตัวเองเป็นทาสแมวนะฮะ กับคดีของบ้านแมวสยองแห่งเท็กซัสครับ ที่ถ้าหากใครชอบเรื่องราวลึกลับ dark dark หรือว่าจังไรอะไรกันแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยเด้อ ช่อง FNDiary กับรายการแค่อยากเล่านะครับ แล้วเราก็จะมีเรื่องแบบนี้มาเสิร์ฟกันให้อีกม่วนๆแทบทุกวันเลยนะฮะ ย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกหมาดๆนะครับ มันก็ได้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้กำเนิดขึ้นมา ซึ่งเธอมีชื่อว่า Mary Cerutti ฮะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็จะเป็นเด็กหญิงที่มีชีวิตค่อนข้างอาภัพนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าในช่วงนั้นนะครับ มันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำหาเช้ากินค่ำยังจะไม่พอเลย และที่สำคัญก็คือเมื่อเธอได้อายุประมาณ สี่ถึงห้า ขวบนะครับ พ่อแม่ของแมรี่เนี่ยก็ต้องมาตายไปตามๆกัน ทำให้ตัวแมรี่เองนะครับ ต้องกัดฟันสู้ชีวิตในวัยเด็กมา หาทางเอาตัวรอดไปวันๆ โดยการไปรับจ้างเป็นงานพาร์ทไทม์ได้เงินเดือนถูกๆไปเรื่อยๆนะครับ และการที่เธอได้สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่วัยเยาว์นั่นเองเนี่ย มันก็เลยได้ส่งผลอีกอย่างหนึ่งให้กับแม่แมรี่ครับ ก็คือ เธอเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแปลกๆนิดนึง คือจะมีอาการชอบเก็บตัวแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆนะครับ จนกระทั่งแมรี่เนี่ยได้มาพบกับรักแรกของเธอครับ ที่มันก็ทำให้แมรี่มองโลกมีสีสันเป็นครั้งแรก เริ่มอยากจะเข้าสังคมออกหน้าออกตาให้ชาวบ้านได้เห็นละ แต่ทว่ามันก็ได้เกิดเรื่องหนึ่งขึ้นก่อน ก็คือเธอต้องหย่าฮะ โดนผัวเทว่างั้นเถอะ เธอก็เลยได้กลับไปเป็นแบบเดิมครับ ไปเก็บตัวอะไร หลังจากนั้นเธอก็ได้เจอผู้ชายใหม่คนที่สอง ที่ก็เข้าอีรอบเดิมเลยหลงรักหวานกันซึ้งแต่งงานอีกันเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นผัวก็ทิ้งอีก ซึ่งเมื่อโดนไปสองรอบแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แม่แมรี่เนี่ยเจ็บและจำครับ เธอก็เลยตัดสินใจว่าชาตินี้จะไม่มีมันละลูกไม่มีมันครอบครัวไม่มีชายที่ไหนอีกเลย ก็เลยได้ปลีกตัวออกมาจากสังคมอย่างชัดเจนฮะ ซึ่งมันก็ทำได้ไม่ยากนะ เพราะว่าปกติเนี่ยแมรี่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครแล้วครับ เธอเนี่ยก็เลยมาซื้อบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งซอกราวมาใช้ชีวิตอยู่ในย่านชุมชนห่างคนเมืองนี่แหละครับ ที่ถึงแม้มันจะเป็นย่านที่ดูไม่ได้เจริญอะไรสักหน่อยนะ แต่ว่าแมรี่นะครับ เธอก็รักแล้วก็ห่วงบ้านหลังนี้มากฮะ และภาพก็ตัดมายังปี สองพันสิบห้า ฮะ ที่ตอนนั้นนะครับ คุณแมรี่เนี่ยได้อายุปาไป หกสิบเอ็ด ปีแล้ว บริเวณรอบๆบ้านของเธอที่เคยซอกกราวนะครับ มันก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก คือกลายเป็นตึกสูงละฟ้ามีนายทุนต่างๆ มาซื้อทำเป็นคอนโดให้เช่าขายต่ออะไรกันเยอะแยะเลย แต่ทว่าแม่แมรี่นะครับแกก็ยังอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่อยากจะไปไหน คือมันก็จะมีบ้างนะครับที่บางครั้งนายทุนต่างๆก็จะเข้ามาเจรจาต่อรองกับแม่แมรี่ฮะขอให้เธอเนี่ยได้ย้ายออกไปเพื่อที่เขาจะเอาที่ของบ้านเธอนะครับไปสร้างเป็นคอนโดแต่ว่าคุณแม่แมรี่เนี่ยแกไม่ย้ายแกบอกว่าจะเอาตังค์มาเท่าไหร่ก็เอามาเถอะแต่ฉันเนี่ยจะอยู่ที่นี่ มันก็เลยได้ทำให้สภาพของบ้านเธอในตอนนั้นนะครับเป็นเหมือนแกะดำมากคือให้เพื่อนๆนึกถึงบริเวณที่รอบๆนะครับมันมีคอนโดสูงอยู่เรียงรายเลยแต่แล้วตรงกลางนั้นกระจุกหนึ่งนะครับมันก็มีบ้านหลังเตี้ยๆเป็นบ้านไม้เก่าๆเล็กอยู่อันหนึ่งปลูกต้นไม้รกอยู่เต็มบ้านเลยครับนั่นแหละครับก็คือสภาพของบ้านคุณแม่แมรี่ในตอนนั้น ที่คนแถวนั้นนะครับก็มักจะเดินมาถามเธอบ่อยๆว่าแมรี่เธอไม่อยากจะไปที่อื่นเหรอพวกคอนโดพวกนี้มันได้สร้างบดบังวิวของเธอหมดแล้วนะแต่แมรี่นะครับก็ตอบกลับมาว่าเธอนะรู้สึกว่าการที่มีคอนโดมาอยู่รอบๆบ้านเธอเนี่ยมันทำให้เธอรู้สึกชอบบ้านของเธอมากกว่าเดิมอีกฮะเพราะแมรี่ได้บอกว่าเธอรู้สึกราวกับว่าเธอเป็นเจ้าหญิงในปราสาทนะครับที่จะมีคอนโดรอบๆเป็นเหมือนกำแพงหนาๆของปราสาทเธอแม่โรแมนติกซะจริง ซึ่งชาวบ้านรอบๆนะครับก็มักจะพูดถึงแม่แมรี่ในแง่ของเธอเป็นหญิงแปลกๆครับแล้วก็มักจะสงสัยกันมากว่าเธอได้แอบทำอะไรในบ้านหลังนั้นเพราะว่าบ้านแมรี่นะครับมักจะปิดหน้าต่างเป็นม่านทึบตลอดเวลาหนำซ้ำนะครับเธอก็ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับใครในละแวกบ้านเลยคือด้วยความที่เธอเป็นหญิงที่ไม่มีงานประจำด้วยไงวันๆก็รับงานพาร์ทไทม์ไปเอาเงินนิดหน่อยใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้แม่แมรี่เนี่ยไม่มีเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสนิทอะไรนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับพอเลิกงานปุ๊บแมรี่ก็เดินดุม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 กลับบ้านปิดประตูปังไม่คุยกับใครเลยญาติญาตินะครับเธอก็ไม่ได้ทำการติดต่อ หรือจะมีคนเดียวที่ถือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่สนิทที่สุดของแมรี่อยู่ก็ได้ฮะนั่นก็คือเจ้าของร้านฝีมืออันเล็กๆร้านหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณนั้นซึ่งแม่แมรี่เนี่ยเธอก็ชอบเดินผ่านไปทักทายเขาตลอดเวลาครับนอกจากนั้นก็คือหมูไม่มีใครเลยเธอคุยกับใครไม่รู้เรื่องหันไปคุยกับแมวแทนนะ เพราะว่าแม่แมรี่นะครับแกจะมีชื่อเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าผู้หญิงแห่งแมวฮะนั่นก็เพราะว่าในบริเวณรอบๆบ้านเธอนะครับมันมักจะมีแมวจรจัดอยู่หลายตัวครับและหลายๆครั้งเองเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับก็มักจะเห็นคุณแม่แมรี่เนี่ยเดินเอาอาหารแมวออกมามาให้แมวจรจัดครับหลังจากนั้นก็ตีความสนิทสนมกับแมวตัวนั้นแล้วก็ค่อยๆล่อมันให้เข้าไปในบ้านของเธอนะครับหลังจากนั้นแมวพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ออกมาข้างนอกอีกเลย ซึ่งคนในบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าเธอก็น่าจะเป็นแค่หญิงชราคนหนึ่งที่เหงาๆแล้วก็รักแมวแล้วมั้งก็เลยอยากจะหาเพื่อนสี่ขามาคุยในบ้านอะไรแบบนี้ เหตุการณ์นะครับมันก็ได้ดำเนินไปชิวๆอย่างนี้อยู่เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงช่วงบ่ายวันหนึ่งของฤดูใบไม้ผลิครับที่ก็มีคนในละแวกบ้านคนหนึ่งเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าบ้านแมรี่นะครับมันมีอะไรผิดปกติบางอย่าง คือต้นไม้ที่อยู่ในสวนบ้านเธอนะครับมันงอกยัวเยียกันผิดลูกหูลูกตาเป็นปกติครับคือก็จริงอยู่แล้วว่าบ้านเธอนะครับปกติมันก็จะเป็นสวนรกอยู่แล้วไงแต่ถ้าว่ามันก็จะเป็นสวนที่แม่แมรี่นะครับแกก็ออกมาตัดแต่งไม้อะไรบ้างซึ่งครานี้เนี่ยมันงอกมาเป็นป่าทาซานรกผิดปกติครับ นอกจากนั้นเองที่ตู้จดหมายหน้าบ้านของแม่แมรี่นะครับมันก็เต็มไปด้วยซองจดหมายเยอะแยะเลยครับที่ก็ยังไม่ได้แกะกล่องบ่งบอกว่าแมรี่นะครับอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่มานานแล้วก็ได้ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยเริ่มสงสัยละแล้วก็อยากจะเข้าไปตรวจตาดูหน่อยว่าข้างในนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับโดยการถือวิสาสะผ่านรั้วของบ้านเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็ไปเคาะประตูบ้านแมรี่ก๊อกก๊อกก๊อก ทว่าหลังจากเคาะไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเสียงใครตอบนะครับเพื่อนบ้านก็เลยเคาะอีกครั้งให้มันดังขึ้นกุ้งกุ้งกุ้ง แต่เขาก็ได้ยินเพียงแค่เสียงของรถที่แล่นผ่านไปในถนนบริเวณนั้นนั่นเองคือในเสียงของตัวบ้านแม่แมรี่นะครับมันเงียบกริบไม่มีอะไรเลยเพื่อนบ้านก็เลยได้ทำการชะโงกทัวร์ดูไปยังหน้าต่างต่างๆของบ้านแมรี่นะครับแต่ทว่ามันก็ถูกปกคลุมไปด้วยผ้าม่านปิดบังเอาไว้หมดราวกับว่ามันได้แอบซ่อนอะไรเอาไว้ข้างในนั้นนะครับที่เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็เพื่อนบ้านนี่ก็สันหลังวูบแล้วครับโทรไปบอกโปลิสทันทีว่าเนี่ยเนี่ยโปลิสมาเช็คสถานะบ้านหลังนี้หน่อยได้ไหมเพราะพวกเขาคิดว่ามันจะต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วแน่เลยเคาะไปเนี่ยก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย ซึ่งโปลิสไม่ได้รับสายนะครับเขาก็มาที่บ้านจริงๆแล้วก็มาเคาะประตูเหมือนกับที่เพื่อนบ้านทำเนี่ยแหละแต่ก็ไม่มีอะไรตอบเลยครับซึ่งเพื่อนๆคิดว่าตำรวจเขาจะทำยังไงต่อฮะพังประตูเข้าไปเลยใช่ไหมใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับตำรวจเขาไม่ได้หัวร้อนขนาดนั้นตำรวจนะครับก็เลยไปสืบเรื่องของแมรี่ดูกับคนบริเวณรอบบ้านก่อนเพื่อทำการวินิจฉัยว่าอารมณ์ใจคอเธออะไรเป็นยังไงครับ จนกระทั่งตำรวจนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งของแม่แมรี่ฮะที่เธอเนี่ยเคยมาฝากกุญแจบ้านเอาไว้กับเขาซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเพื่อนบ้านคนนั้นถึงได้มีกุญแจของบ้านแม่แมรี่เพราะว่าแมรี่อาจจะแบบวางใจหรือว่ามีเพื่อนลับๆอันนี้ก็ไม่รู้เอาเป็นว่ากุญแจบ้านนะครับมันก็ได้มาอยู่ที่เพื่อนบ้านคนนั้นนะฮะตำรวจนะครับก็เลยได้ทำการขอกุญแจบ้านมาเพื่อจะไปเปิดแล้วก็สืบค้นดูฮะที่เมื่อไขแล้วแง้มประตูเปิดไปปุ๊บนะครับกลิ่นสาบบรอรอรอไอเนี่ยมันก็ได้พุ่งมาเตะเข้าจมูกตำรวจดังเปรี้ยงเลยครับจนตำรวจนะครับเขาต้องหยิบเสื้อเนี่ยมาป้องจมูกของตนเอง หลังจากนั้นนะครับก็ทำการตะโกนถามในบ้านว่ามีใครอยู่ไหมคุณแมรี่เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะถ้าคุณอยู่ในบ้านเนี่ยกรุณาตอบเราด้วยทว่าเสียงนะครับมันก็เงียบเป็นเป่าสากเลยตำรวจนะครับก็เลยได้ทำการถอยออกไปนอกบ้านสองก้าวสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปให้เต็มปอดก่อนครับก่อนที่จะย่างสองเท้าเต้าเต้าเต้าเข้าไปในบ้านไปสำรวจดูทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาของบ้านนะครับแต่ทว่าก็ไม่พบกับแม่แมรี่เลยสิ่งที่ตำรวจเห็นอย่างเดียวในตอนนั้นนะครับก็คือกองซากของน้องเหมียวฮะที่ได้นอนขึ้นอืดอยู่เต็มบ้านซึ่งตอนแรกที่ตำรวจเห็นเนี่ยเขาก็มองโลกในแง่ดีว่าแม่แมรี่นะครับแกอาจจะตายไปแล้วด้วยโรคชราหรือว่าอะไรก็ได้แล้วก็ไม่มีใครรู้ไง เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆกับคนแก่ที่มักจะอยู่คนเดียวใช่ไหมที่พอตายไปนะครับก็ไม่มีใครรู้หลังจากนั้นไอ้น้องแมวน้องสุด็อกต่างๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครมาให้อาหารไงอีก็ชี้แงตายกันไปหมดตำรวจนะครับก็เลยได้เดินขึ้นไปหาด้านบนเพื่อที่หวังว่าอาจจะเห็นร่างของแมรี่นะครับนอนเป็นผักแห้งอยู่ที่ไหนบนเตียงก็ได้แต่ก็ไม่เจอสักห้องของในบ้านเลยฮะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวอะไรก็ตามตำรวจนะครับก็เลยได้เดินออกมางงๆพร้อมกับเจอไทยมุงที่มามองอยู่หน้าบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจ แต่ตำรวจนะครับก็ไม่ได้ตอบไทยมุงเหล่านั้นครับกลับกันตำรวจกลับเดินไปหาเหล่าไทยมุงนะครับแล้วก็ถามถึงรายละเอียดของชีวิตแม่แมรี่กับทุกคนที่ได้อยู่ในบริเวณนั้นเพื่อจะดูว่าแมรี่นะครับเธอเป็นคนยังไงมีนิสัยอะไรแปลกๆหรือเปล่าซึ่งเหล่าไทยมุงทุกคนที่ได้มายืนอยู่ตรงนั้นนะครับก็ตอบเป็นแนวเดียวกันเลยว่าเธอเนี่ยก็เป็นหญิงที่แปลกๆจริงๆแหละวันๆนะก็จะชอบอยู่แต่บ้านว่างๆก็จะล่อเอาแมวเข้าไปแต่พวกเพื่อนบ้านเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าภายในบ้านเธอเป็นยังไงเพราะว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแมรี่ก็จะเอาแต่หมกตัวอยู่ในบ้านไม่ค่อยได้คุยกับใครเมืองนอกเมืองนาที่ไหนเธอก็ไม่ไปตำรวจก็เลยถามต่อว่าฮะ คุณแมรี่เนี่ยเขาไม่เคยออกไปต่างเมืองเลยเหรอเพื่อนบ้านทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเออไม่เคย ดังนั้นนะครับตำรวจเนี่ยก็จึงได้รีบเรียกทีมค้นหามาที่บ้านอีกรอบเลยซึ่งครานี้นะครับตำรวจเขาจะทำการค้นหาแบบจริงจังยิ่งใหญ่มากครับคือเข้ามาลื้อตู้ลื้อเตียงลื้อโต๊ะเลยเกรงว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมอะไรแล้วเกิดการหมกศพขึ้นในบ้านอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็เช่นเคยฮะพอหาอะไรผ่านไปผ่านมาปรากฏว่าก็บ่ได้เจออะไรเลยตำรวจนะครับเขาก็เลยได้ขยายสเกลการหาให้มันใหญ่ขึ้นครับคือการไปตรวจตาหาทั้งเมืองที่แมรี่อยู่เลยว่าเธออาจจะเดินไปหลงอะไรที่ไหนเป็นคนแก่หลงหลงลืมลืมหรือเปล่านอกจากนั้นนะครับก็ยังได้ทำการโทรติดต่อไปยังญาติที่หลงเหลืออยู่ของแม่แมรี่ด้วยครับแล้วก็ถามว่าแม่แมรี่เนี่ยได้เคยบอกอะไรกับพวกเขาไหมว่าจะมีวางแผนไปเที่ยวที่ไหนคือไม่ได้ไปเที่ยวนานๆก็อาจจะอยากไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งครอบครัวทั้งหมดนะครับก็บอกว่าไม่รู้เลยเธอเนี่ยไม่เคยติดต่อครอบครัวเรามานานมากแล้วนะ มันก็เลยได้ทำให้คดีนี้นะครับต้องถูกตีตราว่าเป็นคดีคนหายไปในช่วงนั้นครับซึ่งหลังจากที่ไม่ได้มีใครเห็นแม่แมรี่เลยแม้แต่เงาสักพักแล้วก็ไม่มีคนมาดูแลบ้านไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้นะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยมาจัดแจงเก็บเอาบ้านหลังนี้ไปเลยแล้วก็ไปประมูลหาเจ้าบ้านใหม่เพื่อที่จะมาตกแต่งแล้วก็ดูแลบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคนคนหนึ่งมาซื้อไป แล้วก็ได้แปลงบ้านหลังนี้ให้กลายเป็นบ้านเช่านะครับที่แต่ละคนพอมาเช่าเนี่ยอยู่ได้ไม่นานสักเดือนสองเดือนฮะก็ต้องย้ายออกกันหมดเลยซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆที่จะต้องเข้าไปอยู่ในบ้านที่มีแมวตายเกลื่อนอย่างนี้เพื่อนๆจะกล้าเข้าไปอยู่ไหมฮะสงสัยเหลือเกินช่วยเม้นมาหน่อยแล้วกัน เอาเป็นว่าเรื่องราวมันก็เดินไปแบบนี้สักระยะหนึ่งครับมีคนมาเช่าสลับกันไปสลับมาเป็นเวลาถึงสองปีครับจนกระทั่งได้มีคู่สามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับเขาเข้ามาติดต่อกับเจ้าของบ้านว่าเนี่ยจะขอมาเช่าบ้านอายุยาวๆหน่อยด้วยไหมเขาจะอยู่สัก สองสาม ปีอะไรแบบนี้เจ้าของบ้านก็เลยบอกโอ้โหได้สิใครจะว่าอะไรแต่การที่พวกเขาจะอยู่นานแบบนี้หน่อยเนี่ยพวกเขาจะขอตกแต่งภายในอะไรเพิ่มเติมได้ไหมเจ้าของบ้านก็เชิญเชิญอยากทำอะไรก็ตามสบายเลยพวกคุณ ซึ่งเมื่อทำการตกลงเสร็จสรรพอะไรกันเรียบร้อยนะครับ คุณผัวที่เช่าบ้านเนี่ยเขาก็เลยได้เดินเข้ามาดูเลยทั้งบ้านชั้นหนึ่งชั้นสองเพื่อที่จะคิดว่าเขาจะเอาเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะไรมาตั้งตรงไหนบ้างนะครับและตอนที่เขาได้เดินสำรวจอยู่เนี่ยอยู่ๆเขาก็ไปเจอกับห้องใต้หลังคาฮะที่มันจะเป็นประตูลับติดอยู่บนเพดาน ซึ่งถ้าเราได้ดึงเชือกลงมานะครับห้องตรงนั้นเนี่ยมันจะมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปดูได้อีกที่ถ้าใครชอบดูหนังฝรั่งก็น่าจะคุ้นๆกันนะโดยห้องพวกนี้นะครับฝรั่งเนี่ยเขาจะมีเอาไว้เก็บของหรือบางทีก็ทำเอาไว้เป็นห้องนอนให้กับสมาชิกส่วนเกินของบ้านนะเอาเป็นว่าคุณผัวนะครับเขาก็ได้ปีนขึ้นไปบนห้องนั้นฮะแล้วก็โผล่หัวขึ้นไปดูรอบๆส่ายไปนะครับแล้วก็เห็นว่าสภาพใต้ห้องหลังคานี่มันแบบหยักใยขึ้นเต็มแบบไม่เคยมีใครมาที่นี่มานานมากแล้วครับ เขาก็เลยคิดว่าจะไต่กระไดลงมาแต่ทันทีที่เขาได้หันหัวควับกลับมาเท่านั้นแหละครับตาของคุณผัวนะครับก็ได้ไปเหลือบเห็นกับแผ่นไม้อะไรบางอย่างแผ่นหนึ่งของห้องที่มันได้กระดกมาอย่างน่าประหลาดครับคือต้องอธิบายก่อนว่าพื้นใต้ห้องหลังคานั้นนะครับมันจะเป็นพื้นไม้ที่แบบเรียบหมดเลยจะมีแค่ไอ้แท่งแผ่นไม้นั้นนะฮะที่มันชี้โดชี้เดมาอันเดียว คุณผัวนะครับก็เลยได้ปีนกลับไปเพื่อจะไปสำรวจแผ่นไม้นั้นหน่อยเพราะกลัวว่าแบบเดี๋ยวจะมีสัตว์มาทำลงทำรังอะไรอยู่ในรูบ้านใช่ไหมที่พอเดินไปถึงตรงรูแผ่นไม้ตรงพื้นที่มันได้เปิดอยู่นะครับคุณผัวก็รู้ได้ทันทีครับว่าไอ้รูที่มันเปิดนี้เนี่ยมันไปเชื่อมต่อกับกำแพงข้างล่างบ้านคือเวลาฝรั่งอเมริกันส่วนใหญ่เขาจะสร้างบ้านนะครับเขาจะสร้างเป็นกำแพงไม้สองอันและตรงระหว่างกำแพงนี้เนี่ยมันก็จะเว้นว่างเอาไว้ใส่โครงหรือว่าใส่ฉนวนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่แบบสิ่งที่อยู่ในนั้นซึ่งคุณผัวได้เห็นเนี่ยมันดูช่างไม่เหมือนกับโครงสร้างของสถาปัตย์อะไรเลยคือมันจะเป็นเหมือนกับก้อนอะไรก็ไม่รู้นะครับเละๆอยู่พร้อมกับกล่องดำๆเล็กๆอะไรบางอย่างที่ดูไม่ค่อยออกนะครับว่ามันจะเป็นอะไรเพราะว่าในห้องใต้หลังคานี้เนี่ยมันก็มืดมากนะครับคุณผัวนะครับเขาก็เลยได้หยิบมือถือขึ้นมาเปิดไฟเพื่อที่จะส่องลงไปดูที่เมื่อแสงได้กระทบลงเข้ากับสิ่งที่อยู่ข้างล่างเท่านั้นแหละครับเขาก็รีบวิ่งลงไปเรียกเมียเขาเลยบอกเมียเมียเมียให้รีบขึ้นไปช่วยดูในสิ่งที่เขาได้เจอหน่อยเพราะว่าเขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยฮะที่เมื่อเมียเห็นปุ๊บเนี่ยเมียก็บอกให้ผัวเขาเนี่ยรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาฮะโทรเรียกตำรวจเลยเพราะว่าไอ้สิ่งเล็กๆที่พวกเขาได้เห็นนั่นน่ะมันคือร่างของคุณแมรี่ฮะที่ทุกคนได้ตามหากันมาตลอดสองปี เป็นสภาพของร่างที่ตกลงไปแห้งตายอยู่ตรงระหว่างกำแพงนะครับ ซึ่งในตอนที่ตำรวจได้กู้ซากเธอไปชันสูตรเพื่อจะดูว่าสาเหตุของการตายคืออะไรเนี่ย เขาก็ได้พบว่าร่างกายของคุณแมรี่นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงมากฮะ ถึงแม้ว่าเธอจะมีอายุปูนนี้แล้วก็ตาม คือกระดูกกระเดี่ยวหูเหอตาเตอนี่แข็งแรงต่างกับคนที่อายุเท่ากันมากนะครับ ต้อเตอร์กระจกตาอะไรนี่ไม่เคยถามหาเธอเลย บ่งบอกได้ว่าคุณแมรี่นะครับเขาเป็นคนที่ดูแลรักษาสุขภาพได้ดีมาก ซึ่งความลับนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นไอ้กล่องดำๆที่มันได้พบอยู่กับศพเธอนั่นแหละครับ ที่มันเขียนว่า O P H T U S ฮะ Optus นั่นเอง นี่แสดงว่าคุณแมรี่แกใส่แว่นตาออปตัสมาตลอดเลยเลยเนี่ยก็เลยได้รักษาตาได้ดีขนาดนี้ครับ นั่นแหละฮะพอตำรวจได้เห็นดังนี้นะครับ ก็ต่าง search หาร้านแว่นนี้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ปรากฏว่ามันอยู่ที่สยามซอยห้าครับที่แบบลงรถไฟฟ้าเดินมาไม่นานก็เจอเลยตำรวจก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปแวะร้านนี้ดีกว่าพวกนี้เขาปิดตั้งสามทุ่มเห็นไหมเราเลิกงานไปยังมีเวลาไปกินโดนัทไปเยี่ยมชมร้านแว่นเขาอีกอ้าวแล้วเรื่องศพของคุณแมรี่เนี่ยเราจะทำยังไงโอ้ก็เธอตายมาตั้งสองปีแล้วชันสูตรหาอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก คือซากของคุณแมรี่นะครับตอนที่เธอได้จากไปเนี่ยเธอก็ได้แห้งจนกลายเป็นมัมมี่แล้วฮะและจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเธอไปติดอยู่ในกำแพงบ้านแบบนั้นได้ยังไง โดยมันจะมีทฤษฎีนะครับว่าคุณยายแมรี่แกเนี่ยอาจจะเดินขึ้นไปยังห้องเก็บของเพื่อจะไปหาของหรือไปตามหาแมวที่เล่นซนหรือเปล่า หรือว่าจะไปตามแมวที่มันขึ้นไปอาบแดดอะไรอยู่บนนั้นนะครับ เพราะว่าบนห้องใต้หลังคาเนี่ยมันจะมีหน้าต่างอยู่อันนึงครับที่พอจะส่องแสงสาดมาให้แมวได้อุ่นๆในหน้าหนาวได้ ซึ่งไอ้หน้าต่างที่ว่านี้นะครับมันก็ดันอยู่ใกล้ๆกับบริเวณพื้นบ้านที่เป็นไม้ผุด้วย ที่พอคุณยายเดินเข้าไปไม่ทันสังเกตว่าไม้มันผุรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ไม้มันก็เลยปั้วเป็นเหมือนประตูลับดูดเอาคุณยายลงไปข้างล่างเลยฮะที่พอดูดไปเสร็จก็ดันแจ็คพอตด้วยนะลงตรงไหนไม่ลงไปลงระหว่างรูสองกำแพงที่มันประกบกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณยายเขาเกิดปั้วแล้วก็หล่นไปตกตรงอื่นบ้านเขาก็อาจจะแค่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ประคองตัวไปขอรับความช่วยเหลือได้ไง แต่นี่มันลงไปอยู่ในรูของกำแพงบ้านที่มีความกว้างแค่แบบช่วงลำตัวหนึ่งของตัวเราเท่านั้นเองนะครับทำให้คุณยายนะครับ แกไม่สามารถขยับไปไหนได้เลย จะยกแข้งยกขาก็ยังลำบากเลยครับ เรื่องปีนขึ้นไปบนปากรูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะ จะตะโกนเรียกให้ใครมาช่วยเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่ากำแพงที่คุณยายอยู่นะครับมันเป็นกำแพงของห้องข้างในบ้านอีกที หรือถ้าหากเธอจะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ไม่ต้องคิดถึงเลย เธอนะครับ low-tech ไม่ได้พกมือถือเดินไปตามบ้าน ซึ่งเอาจริงๆ ใครเขาอยู่บ้านแล้วจะพกมือถือเดินไปเดินมาใช่ไหมเอ๊ะหรือว่าจะเป็นแค่แอดคนเดียวที่ไม่พกมือถือ คนยุคนี้เขาต้องมีกันติดเป็นอวัยวะที่ สามสิบสามกันแล้วหรือเปล่า เอาเป็นว่าก็นั่นแหละครับ คุณยายนะครับแกก็ได้ติดอยู่ที่นั่นถึง สองสาม วันเลย แล้วก็ไม่มีใครมาพบเธอนะครับทำให้คุณยายต้องแห้งตายกลายเป็นมัมมี่กรอบอยู่ตามซอกนั้น ที่ก็ตามมาด้วยการที่น้องเหมียวทั้งหลายแหล่ที่คุณยายได้เลี้ยงเอาไว้แก้เหงาในบ้านนะครับมันก็ตายตามๆกันไปหมดเพราะว่าบ้านมันก็ปิดหมดและไอ้เหมียวเองเนี่ยมันก็เปิดอาหารกระป๋องกินเองไม่เป็นไงบวกกับว่าด้วยความที่คุณยายนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนฮะไม่ค่อยยุ่งกับใครคนข้างบ้านไม่ค่อยจะรู้จักอะไรเลย พอคุณยายหายไปนะครับมันก็เลยมีน้อยคนมากที่จะนึกถึงคุณยายนี่ครับจนกระทั่งต้นไม้หน้าบ้านเธอนี่แหละที่มันได้งอกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมีคนไม่มาตัดต้นฉันนานมากแล้วนะกับกองจดหมายที่มันกองอยู่เต็มตู้หน้าบ้านเนี่ยแหละครับก็เลยมีเพื่อนบ้านเนี่ยเริ่มมาเอะใจแล้วว่าเอ๊ะไม่ได้เห็นคุณยายผู้นี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ดังนั้นบทเรียนของเรื่องนี้นะครับก็คือสอนให้แมวเปิดอาหารกระป๋องให้เป็นไม่ใช่แล้วก็คือจงมีเพื่อนสนิทชิดเชื้อเอาไว้บ้านนะครับเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรเนี่ยทำความรู้จักเขาหน่อยซะก็ดี เพราะถ้าหากคุณยายผู้นี้มีเพื่อนสักนิดหนึ่งแล้วเพื่อนได้สังเกตถึงการหายไปของตัวเธอเร็วกว่านี้นะครับเขาก็อาจจะบุกเข้ามาในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงคุณยายที่ตะโกนอู้อี้จากในกำแพงบ้านแล้วก็ช่วยคุณยายเอาไว้ทันก็ได้แต่ทว่าอย่างที่รู้ๆกันครับคุณยายแมรี่ผู้นี้เนี่ยก็ได้จากไปอย่างสลดที่สุดแบบที่ไม่เคยจะเป็นมาก่อนนะครับสำหรับใครที่มีแฟนอาร์ตนะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย